ไม่ได้มีเกณฑ์คนมีอะไรคือเทศบาลเขาก็จะมี
สวัสดีครับท่านครับ
ได้เล่าปัญหาให้กันฟังว่าเมื่อวานเนี่ยพี่เอลงมาเนี่ยทาง พี่เอลงมา พอ เวลามันน่าจะเชื่อมโยงกัน
กำลังมาต่อมาแล้ว แล้ว เรา
ดีครับช่วงสายๆครับปลดปูปลดอะไรเสร็จนะฮะเขาก็จะมาร่วมกับเก็บกับเรานะฮะมีแค่หน้าช่วงที่เขาอยู่ตรง บริเวณเนี้ยก็จะช่วยตรงนี้นะฮะ ส่วนที่อื่นเราก็มีคนงานเราเก็บอยู่แล้ว ขยะเนี่ยครับผมเรียนทราบว่า จะมีเขาเรียกหาดพยูนเก่าเนี่ยเยอะหน่อยนึงเพราะว่า มันเป็นอ่าว หมาก็จะมาอยู่จุดนี้ทั้งหมดขยะเนี่ยเริ่มต้นจากเขตพลานะฮะจากหน้าโรงแรม พยูนการ์เด้นคลิฟเนี่ยนะ มันจะยาวมาถึงนี่ ส่วนเลยคลองพยูนนั่นพยูนหาดพยูนใหม่ ทางทิศตะวันออกของประมงเนี่ยนะ ตรงนั้น ขยะจะไม่มี เพราะเราทำกำแพงกันขึ้นไว้ถมที่ไว้แล้ว น้ำทะเลมาจะซัดถึงกำแพงเลยไม่มีอะไรค้างตรงนั้น นะครับยาวไปอีกประมาณสอง สองกิโลเมตรกว่า จากไอ้ช่วงที่คลองไปนู่นนะครับทำกำแพงกันขึ้นแล้วก็ถมดินเป็นพื้นที่ แหล่งท่องเที่ยวอยู่ตรงนั้นนะ ชายหาดจะไม่มีขยะครับ